เบนแรบบี้ ค่ะสำหรับการเปิดงานอย่างเป็นทางการในวันนี้นะคะ ขอกราบเรียนเชิญ ท่านดร.พรพรรณ ไวทยางกูร ผู้อำนวยการสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีขึ้นกล่าวเปิดงานค่ะ
ท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานการค้าและการลงทุนแห่งสหราชอาณาจักร มิสเตอร์เบน แรบบี้ กรรมการผู้จัดการบริษัท Nanmeebooks จำกัด คุณสุวดีจงสถิตวัฒนา วิทยากรผู้บริหารสถานศึกษาและผู้แทนหน่วยงาน สื่อมวลชนและท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันได้รับมอบหมายจากท่านรัฐมนตรีนะคะให้มาในงานวันนี้เนื่องจากท่านก็มีภารกิจมาก เนื่องจากเพิ่งเข้ารับตำแหน่งใหม่ เพราะฉะนั้นก็จะมีภาระมากมายนะคะและสสวทก็เป็นหน่วยงานที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้จึงได้มอบให้ท่านมา เพราะฉะนั้นท่านก็อยากจะพูดถึงนโยบายของท่านนะคะว่ามันมีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันอย่างไรกับสิ่งที่ Nanmeebooks นะคะดำเนินการอยู่ขณะนี้นะคะ เรื่องของการศึกษาเราจะพูดกันอยู่ทั่วไปเสมอว่าคุณภาพเรายังยอมรับไม่ได้ ถ้าเทียบกับนานาชาติ แต่ท่านก็เห็นจุดดีนะคะของสิ่งที่เราเปรียบเทียบกับนานาชาติว่าในกลุ่มของโรงเรียนสาธิตเป็นกลุ่มเดียวที่คอมพีทได้กับนานาชาติ แล้วก็เท่าเขาในกลุ่ม 5 และ 6 ซึ่งมันตอบโจทย์ได้หลายเรื่องด้วยกันนะคะในการแก้ปัญหาในเชิงระบบ ทำไมกลุ่มโรงเรียนสาธิตนักเรียนโรงเรียนสาธิตจึงอยู่ในกลุ่มบน ในขณะที่กลุ่มโรงเรียนอื่นๆก็จะอยู่ในแรงล่างๆนะคะ โรงเรียนสาธิตก็จะมีทุกอย่างนะคะที่เป็นปัจจัยสำคัญที่มีผลต่อการเรียนรู้ของนักเรียนโดยตรง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสื่อการเรียนรู้ สภาพแวดล้อมในการเรียน คุณครูทั้งคุณภาพและปริมาณที่มีอยู่นะคะ นั้นในส่วนนี้ท่านก็คิดว่าถ้าเรามีสิ่งเหล่านั้นอย่างเท่าเทียมกัน เด็กของเราไม่ใช่เด็กที่จะสู้เขาไม่ได้นะคะเป็นเด็กที่มีศักยภาพเพียงแต่ความขาดแคลนในปัจจัยหลายๆเรื่องที่ไม่สามารถที่จะดำเนินการในสิ่งเหล่านี้ ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้องถดถอย แต่ฉันคิดว่ามันเป็นประกายจุดประกายในส่วนที่เราจะแก้ปัญหาได้ตรงจุด เช่นเราพบว่า นักเรียนในโรงเรียนในภาคอีสานนะคะทั้งตอนบนตอนล่าง ภาคใต้ตอนล่าง เหนือตอนล่าง และภาคกลางบางส่วน มีผลการเรียน ทั้งโอเน็ตและพิซซ่าสอดคล้องกันจะอยู่ในระดับที่ เรียกว่าเทียบกับอันอื่นแล้วเนี่ยน้อยกว่านะคะ นั้นตรงนี้เนี่ยความพยายามก็น่าจะไปถึงกลุ่มนี้เป็น priority หลัก เพราะนั้นบรรดาทรัพยากรต่างๆที่จะลงให้กับโรงเรียนหรือสถานศึกษา ก็ควรที่จะลงกับกลุ่มนี้ให้มากกว่าคนอื่นนะคะนั้นการให้โดยให้เท่าเทียมกันในความหมายคงไม่ใช่แจกของเท่าๆกัน แต่ให้ตามความขาด และความต้องการเพื่อให้โอกาสกับโรงเรียนเหล่านั้นได้พัฒนานักเรียนเช่นเดียวกับโรงเรียนอื่นที่มีความพร้อมนะคะ เพราะฉะนั้น ตัวชี้วัด ของเรานะคะของการทำงานในหน่วยงานต่างๆและสถาบันการศึกษาที่เกี่ยวข้องซึ่งก็รวมสสวทด้วยนั้นเนี่ยเราจะใช้พิซซ่านะของประเทศเป็นตัวที่จะวัดว่าเรามีความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้มากน้อยแค่ไหน แล้วก็เราอยู่ในแรงท้ายๆนะคะ เมื่อเทียบกับ 50-60 ประเทศที่เข้าร่วม แล้วก็ทำยังไงจึงจะทำให้พิซซ่าในรอบถัดไปดีขึ้น ท่านทั้งหลายในที่นี้ก็คงจะรู้จักพิซซ่ามากพอสมควรเรามีการแคมเปญกันทั่วประเทศ ว่ามันเป็นการชี้วัด ว่านักเรียน หรือเด็กไทยของเราจะมีความพร้อมในการเปลี่ยนแปลงอยู่ในโลกแห่งการเปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกับเด็กอื่นหรือไม่ นั้นสิ่งที่เขาวัดเนี่ยจะวัดทั้งคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ แล้วก็ reading คือความอ่านเข้าใจภาษาแม่นะคะเพราะฉะนั้นทั้งสามส่วนนั้นไม่ได้วัดสิ่ง เนื้อหาในหลักสูตร แต่วัดว่าในสถานการณ์จริงๆในโลกแห่งความเป็นจริงนั้นถ้ามีปัญหาขึ้นเนี่ยจะใช้ concept ที่เรียนรู้ในหลักสูตรมาแก้ปัญหาอย่างไร นั้นพอเรามาวิเคราะห์เจาะลึกเราก็พบว่า สิ่งที่ต้องทำก่อนอันดับหนึ่ง คือเรื่องของภาษา ไทยเนี่ยนะคะ จากการที่เรารีวิวคำตอบทั้งหมดของเด็กที่ตอบเราจะพบว่าภาษาเขาล่องแร่งมากเขียนก็ผิด แล้วก็สื่อความหมายไม่ได้ เราเขียนกระท่อนกระแท่น เพราะนั้นเนี่ยก็มองเลยไปถึงว่าแล้วเขาจะเข้าใจโจทย์ต่างๆได้อย่างไรนี่เด็กอายุ15ปีนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นี่ก็ต้องเป็นความพยายามร่วมกันกับหลายๆส่วนงานไม่ว่าภาครัฐหรือภาคเอกชน เราคงจะต้องจัดการเรื่องการใช้ภาษา Literacy ในความหมายของยูเนสโกนี่อาจจะแคบเกินไปที่ใช้เป็นตัวชี้วัด เรื่องของภาษาแม่ เพราะเขาบอกเพียงว่าอ่านออกเขียนได้ เขียนพรพันธ์ได้แล้วอ่านคำว่าพรพันธ์ได้ แต่ไม่ได้วัดเลยไปถึงการอ่านเอาสาระในเรื่องเหล่านั้นการอ่านชาร์ตกราฟต่างๆการอ่านภาพถ่ายดาวเทียมสิ่งต่างๆที่อยู่ในหน้าหนังสือพิมพ์ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาหรือแม้ในข่าวทางวิทยุโทรทัศน์นักเรียนต้องเข้าใจตรงนี้เพราะฉะนั้นการเรียนรู้เรื่องภาษาแม่มันเลยเกินไปกว่าการอ่านออกเขียนได้นะคะแล้วมันจะบล็อกการเรียนรู้วิชาอื่นๆ ถ้าภาษาแม่ดีฉันคิดว่าคณิตศาสตร์ก็จะกระเตื้องวิทยาศาสตร์ก็จะดีขึ้น คณิตศาสตร์ก็เป็นอีกอันหนึ่ง อีกวิชาหนึ่งซึ่งเป็นยาขมแล้วก็ยากมากๆแล้วก็ทุกคนก็จะต้องบอกว่าแล้วทำยังไงจึงจะให้เรียนรู้คณิตศาสตร์อย่างสนุกสนาน รวมทั้งวิทยาศาสตร์ด้วยซึ่งเป็นทูลสำคัญเป็นฐานการเรียนรู้ที่ทำให้นักเรียนทั้งประเทศเนี่ยคิดวิเคราะห์ได้ไม่ใช่เรียนรู้เพื่อเป็นนักวิทยาศาสตร์เป็นนักวิจัย เรามี3กลุ่มด้วยกันในประเทศนี้ที่ต้องใช้วิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์และเทคโนโลยี กลุ่มแรกคือกลุ่มขับเคลื่อน นะกลุ่มที่จะเป็นนักวิจัยนักวิทยาศาสตร์เราต้องขับเคลื่อนเศรษฐกิจด้วยองค์ความรู้และต่อยอดโดยใช้เทคโนโลยี กลุ่มที่2คือกลุ่มที่จะมีอาชีพที่ต้องใช้วิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ เพราะฉะนั้นหมอก็ดี วิศวะก็ดี เภสัชกรก็ดี หรืออาชีพอื่นๆในอาเซียน ซึ่งกำลังคุกคามเข้ามาว่าจะไหลออกไปสู่ประเทศเพื่อนบ้าน นะคะนี่ก็เป็นกลุ่มที่สองทำอย่างไร เราจึงจะทำกลุ่มนี้ให้ทัดเทียมและเป็นที่ต้องการ ส่วนกลุ่มที่3คือกลุ่มใหญ่ที่สุด คือกลุ่มประชาชนทั่วไป กลุ่มนักเรียนที่เมื่อจบการศึกษาแล้วม.3 อาจต้องไปทำมาหากินม.6 ต้องไปทำมาหากิน เข้ามหาวิทยาลัยก็ไปอยู่ในส่วนวิชาของสังคมศาสตร์ ซึ่ง ไม่ได้ใช้วิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์อย่างที่สองกลุ่มแรก แต่ต้องมีฐานการคิดที่เป็น logic มีเหตุมีผลและสามารถวิเคราะห์ได้นะคะ นั้นตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญสำหรับทุกคน นั้นคณิตศาสตร์ Math Whiz ในวันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะเสริมสร้างนะคะความสามารถในการคิดวิเคราะห์ นี้อันนี้พิซซ่าเนี่ยมันเป็นตัวชี้วัด เราจะทำอย่างไรที่จะตอบโจทย์นี้ร่วมกันนะคะ สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยได้มีโอกาสพากรรมการบอร์ดของสสวท ไปที่ประเทศอังกฤษนะคะ เราได้คุยกับผู้อำนวยการของ ฝ่ายการศึกษา Department of Education ของเขา ท่านทราบไหมคะว่าอังกฤษก็กำลังปรับหลักสูตร ปรับเพราะอะไรรู้ไหมคะเขาบอกเขารับไม่ได้ที่ ranking ในพิซซ่าเนี่ยเป็น8หรือ9เขายังรับไม่ได้เลยค่ะ rank เขาอยู่ต้นๆเขาบอกเขารับไม่ได้เขาต้องปรับแล้วก็เปลี่ยนแปลง นั้นการเปลี่ยนแปลงของเขาเนี่ยค่อนข้างจะ liberal มากในแง่ของ maturity ของสถานศึกษาของเขาถ้าดิฉันเทียบกับประเทศไทย ที่นั่นเขาก็บอกว่า ตัว syllabus หรือตัวกรอบหลักสูตรต่างๆเนี่ยจะเป็นหัวข้อหลักๆนะคะสองหน้าเนี่ยก็สรุปได้ว่าหลักสูตรวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์เป็นยังไง ที่เหลือสถานศึกษาไปจัดการเอง นะคะจัดการเองแล้วเขาก็จะมีวิธีการที่จะตรวจวัดได้ว่ามาตรฐานโรงเรียนเหล่านั้นโดยใช้ national test เพราะฉะนั้นโรงเรียนใดที่ไม่มีมาตรฐานตามที่กำหนด จะใช้วิธีไหนก็ได้ เขาก็เปิดโอกาส ให้สถานศึกษาทำเอง เขาไม่มาบังคับกะเกณฑ์เหมือนเรานะว่าตัวชี้วัดต้องเป็นแบบนี้ สื่อต้องมีอย่างนี้อย่างนู้นเยอะแยะไปหมดล้วนแล้วต้องบอกบท ขนาดบอกบทเราก็ยังไม่สามารถที่จะผลักดันได้ถูกไหมคะนั้นเราไม่สามารถจะเทียบวิธีการของเรากับประเทศอังกฤษได้ ในแง่ของการ implement หลักสูตรที่เกิดขึ้น เพราะว่ามันมีประวัติศาสตร์อันยาวนานกว่าเขาจะขึ้นมาในระดับต้นๆ ทัดเทียมกับประเทศ OECD อื่นๆ เป็นประเทศที่เราก็ยอมรับว่าเขามีนวัตกรรมมากมายก่ายกอง ซึ่งเรานำมาใช้ประโยชน์ได้ เรียนเล่าเรื่องนี้ก็เพื่อให้ท่านเห็นว่า พิซซ่ามันมีความสำคัญนะคะเพราะฉะนั้นคณิตศาสตร์ที่เป็นพื้นฐาน ในการคิดวิเคราะห์อันนี้ก็สำคัญ อย่างมาก ส่วนวิทยาศาสตร์ฉันก็คิดว่าเรื่องของฟิสิกส์นะก็เป็นไม้เบื่อไม้เบา นั้นถ้าใครที่รู้คณิตศาสตร์กับฟิสิกส์ คือส่วนใหญ่ก็จะมีเป็นวิศวกร นั้นหลายๆประเทศพัฒนาเขาปล้ำที่จะทำให้คนเข้ามาเรียนในสายของวิศวกรรม นั้นเรื่องของ STEM จึงเกิดขึ้นในประเทศเหล่านั้นนะฮะ Science Technology Engineering and Mathematics เราก็พูดถึง STEM ณ ขณะนี้ในการปฏิรูปหลักสูตร ท่านทั้งหลายก็คงจะได้ยินข่าว แต่ว่าการปรับของเราเหล่านั้นไม่ใช่เพื่อสร้างหรือกระตุ้นให้คนมาเป็นวิศวกรมากขึ้น เพราะว่าไม่ต้องกระตุ้นเขาก็วิ่งกันมาคนที่อยู่ในระดับที่เด็กๆที่เรียนเก่ง แต่บางทีวิศวกรในหลายๆสถาบันออกมาแล้วมันขาดคุณภาพก็มี ความหมายของเราที่จะบูรณาการในก้าวต่อไปคือทำอย่างไร นักเรียนจึงจะเรียนรู้ในรูปแบบของการบูรณาการวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์เทคโนโลยี โดยใช้ approach ที่เป็นกระบวนการ เชิงวิศวกรรม ดีไซน์นะคะเชิงระบบในการเรียนการสอน เพราะฉะนั้นเราสามารถเริ่มต้นได้ตั้งแต่ประถมวัยขึ้นไปจนถึงม.ปลาย แล้วก็ต่อมหาวิทยาลัย นี่ในความหมายนี้ซึ่งไม่ใช่เรื่องใหม่ นั้นทุกคนก็อย่าเพิ่ง panic กับคำว่า STEM ที่รัฐบาลกำลังจะพูดถึงที่สสวทกำลังที่จะโปรโมทเรื่องนี้ มันคือการบูรณาการการเรียนรู้ในวิชาเหล่านี้เท่านั้นเอง เพราะปัญหาต่างๆที่ต้องแก้สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน มันไม่ได้เป็นบอกฟิสิกส์หรือไม่ได้เป็นเคมีนะเรื่องข้าวในปัจจุบันที่เป็นข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์นะคะเมทิลโบรไมด์ที่เอามาลงข้าว เราก็ต้องรู้ค่ะว่ามันเป็นสารเคมียังไง มันมีคุณสมบัติยังไง ก่อนจะปลูกข้าว nutrition หรืออะไรต่อไม่อะไรอีกหลายเรื่องการเจริญเติบโตของพืช เหล่านี้มันเป็นสิ่งที่เราต้องรับรู้แล้วก็เข้าใจในองค์รวม แต่ไม่ใช่เข้าใจเรื่องชีวะ หรือเคมีหรืออย่างเงี้ยค่ะ นี่คือความหมาย เพราะฉะนั้นการเรียนรู้ในรูปแบบของ project base มันจึงเป็นสิ่งที่เราต้องกระตุ้นและทำให้ช่วยกันให้เกิดขึ้นและไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับโรงเรียนเลย เพียงแต่ว่าสถานการณ์หรือแบบอย่างหรือโอกาสหรือโครงสร้างของหลักสูตร หรือเวลาที่เรียนในหลักสูตรไม่ได้เอื้อนะคะให้เราทำอย่างนั้นได้ เพราะการที่เด็กจะทำ project ได้ ต้องรู้ concept หลักๆ ถ้าไม่รู้ concept หลักๆจำไปที่ project ก็ไม่เข้าใจนะก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งฉะนั้นมันก็ต้องมีทั้งสองเรื่อง เข้าใจพื้นฐาน concept ในวิชาต่างแล้วบูรณาการและเชื่อมโยงกับสิ่งที่เกิดรอบตัว และมองเห็นข้างหน้าว่าอาชีพข้างหน้าอยากจะเป็นอะไรอยากจะทำอะไร นี่คือ concept เท่านั้นเอง นะคะ ดังนั้นก็ได้พบกับเมื่อวานได้ไปเยี่ยมเขาเรียกอะไรฮะสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน ภาคเหนือที่สมุทรปราการ ซึ่งมี potential มาก เพราะว่าเรารับรู้มาว่า หน่วยงานนี้เป็นหน่วยงานที่ มีอยู่ทุกจังหวัด เรียกศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงาน รองรับแรงงานระดับล่างและระดับกลาง เพราะถ้าดูข้อมูลจากสภาอุตสาหกรรมเราจะพบว่า คนที่จบมาทำงานในโรงงานต่างๆเนี่ยจบม.3 กับจบม.6 ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าจบม.3 ม.6 แล้วความรู้คณิตศาสตร์ไม่มี ถ้าจะวัดอะไรไม่รู้หน่วยวัดนะแมทริกซ์แบบไหน แต่ยังใช้เชือกวัดความยาวนั้นคิดว่านั่นเป็นเขาจึงต้องไปเลี่ยงไปใช้แรงงานของชาติอื่น ซึ่งถูกกว่าเห็นไหมฮะนั้นแรงงานของเราเนี่ยไร้ฝีมือแล้วก็ไร้สมอง นี่คือคำกล่าวหาจากประเทศเพื่อนบ้าน จึงไม่จ้างเรา เขาก็ไปจ้างใครต่อใครที่ราคาถูก แล้วไม่แน่ใจว่ามีสมองเท่าเราหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นคำที่ เย้ยหยันแต่ฉันคิดว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราคงต้องรับฟัง ว่าเราจะทำยังไงจึงจะให้การเรียนการสอนใน 2-3 วิชาหลักนี้เนี่ยมันส่งผลต่อคุณภาพชีวิตของเยาวชนที่ต้องจบการศึกษาภาคบังคับแค่ 9 ชั้นปี หรือ 12 ชั้นปีนะหรือแม้แต่จะ transition เข้าไปอยู่ใน สถาบันอุดมศึกษาหรือในส่วนอื่นๆ อย่างเข้มแข็งและมีฐานการเรียนรู้ที่มากพอนะฮะนั้นอันนี้เน้นก็คิดว่า โดยเฉพาะท่านผู้บริหารก็คงจะเข้าใจในตรงจุดนี้ เพราะฉะนั้นส่วนต่างๆที่เราคุยกันในเชิงนโยบายในระดับประเทศในระดับกระทรวงนั้นเนี่ย เรื่องของการเร่งการปฏิรูปการเรียนรู้การปฏิรูปหลักสูตรขณะนี้เราก็กำลังทำอยู่จะอยู่ในทิศทางไหนเวลาเขา hearing กันท่านก็ไปเข้าร่วมด้วยนะจะได้ออกความเห็นในส่วนนั้น เรื่องของการผลิตและพัฒนาครูนะฮะเรื่องของการใช้เทคโนโลยีนะฮะตอนนี้ก็ทั้ง3เรื่องเป็นเรื่องหลักๆ แล้วก็เป็นสิ่งที่จะต้องผลักดันทั้งหมด นี้ในส่วนนี้ก็เป็นนโยบายหลักใน 5-6 นโยบายด้วยกัน ซึ่งเกี่ยวข้องกับเราโดยตรงนะฮะ เทคโนโลยีจะใช้อย่างไรนะฮะเรามีแท็บเล็ตเริ่มโปรยเข้ามาที่ม.1 ป.1 และป.2 ไอ้ตรงนั้นไม่ใช่เรื่องใหญ่ในการที่จะหยิบคอนเทนต์เข้าไปในเครื่องไม้เครื่องมือเหล่านั้น แต่กระบวนการเรียนการสอนของคุณครูนี่สิฮะที่เป็นสิ่งที่เราต้องขบคิด แล้วก็เร่งด่วนที่จะมีการพัฒนาครูแบบซีเรียสนะฮะว่าพอวันมีเครื่องมือเหล่านี้แล้วเนี่ยจะจัดการเรียนการสอนอย่างไร จึงจะใช้ประโยชน์อย่างนั้นจากเครื่องมือเหล่านั้นสูงสุดและนักเรียนเกิดการเรียนรู้ เอาอะไรก็ตามเข้ามาในห้องเรียนแล้วมันไม่ได้ส่งผลต่อการเรียนรู้ผู้เรียนไม่ต้องเอาเข้ามานะคะแล้วก็ต้องขึ้นกับบริบทของแต่ละโรงเรียนด้วยนะเราจะพบว่าส่งแท็บเล็ตให้ป.1 ก็มีเป็นจำนวนมากที่เข้าไม่ถึงอินเทอร์เน็ต มีจำนวนมากที่ไม่ได้สามารถจะมีไฟยังเป็นอยู่ เพราะฉะนั้นนั้นก็ไม่ได้ทำให้เราถดถอยเราบอกว่าเราไม่มี แต่เราต้อง classify อะค่ะเนื้อหาที่จะส่งต่อดิจิทัลต่างๆ digital resource ต่างๆนี่นะมันคงจะต้องมีหลาย format แล้วก็ส่งไปให้ได้ ในรูปของ DVD รูปของใครต่อใครนะการเข้าถึงอินเทอร์เน็ต ถ้าไซส์ของข้อมูลเยอะๆ มันก็จะเป็นความลำบากในการที่จะเอาออกมา เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ต้องมองถึงกลุ่มคนเหล่านั้นด้วย นี่ก็เป็นสิ่งที่รัฐบาลเองก็พยายามที่จะตระหนักในเรื่องนี้นะคะ ที่สำคัญคือกลไกในการขับเคลื่อนนั้นจะพูดแค่ 2-3 อันที่เกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้นมั่นใจว่าท่านรัฐมนตรีมาเองท่านต้องพูดอย่างนี้แต่ท่านจะพูดมากกว่านี้ฉันจะเลือกสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเรานะคะ อันหนึ่งก็คือส่วนที่ เราจะต้องเปิดโอกาสให้ภาคเอกชน แล้วก็ทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วมนะคะ ยันขอชื่นชม Nanmeebooks จริงๆ ซึ่งเขาก็ทำมาโดยตลอด คุณสุวดีนี่ก็ต้องให้เหรียญนะคะสำหรับผู้ประกอบการภาคธุรกิจที่เห็นความสำคัญของการศึกษา background ของท่านก็เป็นวิทยาศาสตร์ นั้นจึงเห็นว่าความสำคัญนี้มันมีมากจริงๆ ได้ส่งเสริมในหลายๆเรื่องมาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย โครงการมหาวิทยาลัยเด็ก สื่อต่างๆนะ เฟโนมิต้าที่คุณครูได้มีโอกาสเข้ามา ได้ดูแล้วก็พานักเรียนมา นี่ก็เป็นอีกก้าวหนึ่งคือคณิตศาสตร์ ซึ่งดิฉันก็คิดว่า มันเป็นส่วนที่สำคัญมากๆ แล้วก็จะตอบโจทย์ แม้ว่าการเข้าถึงสิ่งเหล่านี้มันอาจจะไม่ได้เข้าถึงกันทั่วทั้งประเทศ แต่ใครที่มี ความ มีศักยภาพที่จะเข้าถึงฉันคิดว่าก็เป็นเรื่องที่จะช่วยผลักดันและช่วยทั้งผู้ปกครองช่วยทั้งคุณครู เพราะว่าถ้าเราจะหวังว่าเราจะพัฒนาคุณครูและให้คุณครู สอนคณิตศาสตร์ให้นักเรียนเก่งโดยเร็ว มันไม่ได้ เพราะนั้นต้องมีเครื่องมือเสริม แต่คำว่าเสริมไม่ใช่ทดแทนนะคะ ฉันบอกเลยว่า Math Whiz ต้องใช้เสริมการเรียนรู้ในหลักสูตรต่างๆ แล้วมัน personalize ได้ก็เป็นเรื่องที่ดีที่เราจะได้รู้จุดแข็งจุดอ่อน ผู้ปกครองต้องเข้ามามีส่วนร่วมในการเรียนรู้ อย่างยิ่งไม่ได้ปล่อยให้เขาทำเองนะคะ แล้วยิ่งคุณครูยิ่งเป็นประโยชน์ใหญ่ คุณครูสามารถที่จะเลือกนะเนื้อหา concept ต่างๆที่สำคัญกัน และขณะเดียวกันเด็กก็มีโอกาสที่จะได้ฝึกและทดสอบตนเองอย่างง่ายๆนะคะ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ดิฉันคิดว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะต่อการพัฒนาการศึกษาคณิตศาสตร์ ในก้าวข้างหน้า คือมันก็จะมีเครื่องไม้เครื่องมือหลายอย่าง Math Whiz จะเป็นอีกตัวหนึ่ง เขาเรียก Math Whiz หรือ Whiz Math ฉันก็ไม่แน่ใจนะ พอพูดถึงนี่เขาจะใช้ดิฉันดูในเว็บไซต์เขาบอก Whiz Application นะคะ ถ้าพูดเป็นภาษาไทยก็ Math Whiz Whiz Math ต้องถามคุณ ที่คุณเบนนะคะที่มา ว่าเราพูดจะสับสนกันหรือเปล่าแต่ในความหมายนี้นะคะว่าฉันก็อยากเชิญชวนนะคะให้คุณครูแล้วก็เชิญชวนผู้ปกครองด้วย ไอ้เครื่องมือนี้ผู้ปกครองจะช่วยได้มากนะคะแล้วก็เติมเต็มในส่วนที่นักเรียนได้รู้จากโรงเรียนนะคะ นี้ก็ทั้งหมดฉันก็คิดว่า ก้าวต่อไปนะคะของ Nanmeebooks ที่นำเอาคณิตศาสตร์มาเผยแพร่แล้วก็ให้ คนไทยผู้ปกครองคุณครูแล้วก็ตัวนักเรียนเองมีโอกาสเข้าถึงก็เป็นสิ่งที่พวกเราก็ขอสนับสนุนแล้วก็ขอเป็นแนวร่วมนะคะที่จะทำให้สิ่งเหล่านี้ได้มีได้ใช้กันอย่างทั่วถึงนั้นการจะใช้อย่างไรนั้นก็คงเป็นศิลปะนะคะของเฉพาะตัวของท่านอาจารย์เองของท่านผู้บริหารที่จะมองเห็นว่าเราจะจัดหาสิ่งเหล่านี้ได้อย่างไรด้วยความเหมาะสมและผู้ปกครองจะเข้ามามีส่วนร่วมยังไงบ้างนะคะ ในโอกาสนี้ดิฉันก็ขอขอบคุณนะคะ Nanmeebooks นะคะเป็นอันดับแรกที่ให้ความสำคัญกับการศึกษาวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ของประเทศมาโดยตลอด และก็อย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ผู้ดำเนินงานท่านผู้สนับสนุนงานตลอดจนทุกภาคส่วนที่ได้มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วดิฉันขอเปิดงานสัมมนาพิเศษ ยกระดับการเรียนการสอนคณิตศาสตร์ ด้วยการพัฒนาเด็กเป็นรายบุคคล Personalized Learning และขออำนวยพรให้ประสบผลสำเร็จในการดำเนินงานตามเจตจำนงที่วางไว้ทุกประการ ขอบพระคุณค่ะ